เอาละครับผมกับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เดอะ เบสท์ นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวปืน MK2 นะครับที่อยู่ในสาย Marksman แต่บอกไว้ก่อนเลยว่าผมชั่งใจอยู่นานมากว่าผมจะจัดเซตนี้หรือเปล่านะครับก็คือว่าปืน Marksman มันเป็นปืนที่เล่นยากมากแล้วไม่ค่อยมีใครจับมาเล่นนะครับใน BR นี่แทบจะไม่เจอเลยแล้ว MP ก็น้อยมากนะครับคือเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะไปอธิบายแล้วกันนะครับว่าทำไมปืน MK2 ในสาย Marksman เนี่ยมันถึงเล่นยากหรือว่าสายเนี่ยทำไมไม่มีคนเล่นเยอะนะครับโอเคก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดู lucky draw นี้ก่อนแล้วกันนะครับซึ่งผมอ้าวไม่ใช่นี่มัน GKS ซึ่งผมก็ได้ทำการจัดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับปืน MK2 กระบอกนี้นะครับใน skin นี้เนี่ยมันจะเป็น skin ที่คล้ายๆกับสายเวทมนต์อะไรอย่างนี้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าเวลายิงตายเนี่ยมันก็จะมีแบบวงแหวนขึ้นมาอย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละครับแล้ววันนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่า skin เนี้ยมันสวยจริงๆครับมันเป็น skin ที่ผมชอบอีกแล้วอ่ะ <laughs> คือมัน บอกไม่ถูกนะครับของมันต้องมีอีกแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาบอกก่อนว่าผมซื้อปืนนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้เล่นในช่วงนี้ให้ทุกคนดูบ่อยๆหรอกนะครับเพราะว่าผมจะซื้อปืนสาย Marksman มาหรือว่า skin อะไรที่มันเป็นแบบนี้เนี่ยผมจะซื้อมาแค่สะสมก่อนนะครับแล้วผมคิดว่าอนาคตเนี่ยปืนแบบนี้น่าจะเล่นได้ดีขึ้นกว่านี้นะครับแต่ตอนนี้บอกได้เลยว่าเล่นไม่ค่อยได้นะครับโอเคเดี๋ยว lucky draw ใหม่นี้นะครับก็มันมาหลายวันแล้วเนาะแต่ว่าผมเนี่ยได้ทำการสุ่มไปเป็นที่เรียบร้อยเสีย CP ไปประมาณ 9,000 หรือเปล่านะครับประมาณ 9,000 ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ <laughs> ก็ประมาณนั้นเลยแต่ว่าผมก็เหมาให้ทุกคนดูแล้วแหละแต่ผมเปิดอะ4ครั้งนะครับได้ตัวละครเฉยแต่ยังไงก็ปืนเป็นอย่างสุดท้ายก็ตามนั้นนะครับเพราะว่าผมจะต้องสะสมปืนไงเรื่องของที่มันออกมาเนี่ยมันมีโอ้โหเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมชอบ lucky draw ที่มันมีการสะสมแล้วเราสามารถเก็บเซตเพื่อรับกรอบรูปที่มันอยู่ในระดับ rare ได้นะครับแล้วก็มีท่าทางใหม่ด้วยนะครับท่าทางนี้ก็ค่อนข้างเท่นะเพราะว่ามันจะเป็นเหมือน อยู่อะไรก็ไม่รู้อะเป็นน้ำแข็งหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับแต่มันดูเท่ครับผมเพราะว่ามันมี prop หรือว่ามีอะไรที่มันจัดฉากขึ้นมาเห็นปะโคตรเท่เลยแล้วก็ trip mine นะครับรวมถึงจะมีคลับบิดนะครับโคตรเท่อันนี้บอกได้เลยว่าเท่นะครับแล้วก็กระเป๋าก็ธรรมดาอยู่เนาะชามนะครับแล้วจะมีมอเตอร์ไซค์ก็ปกตินะครับไม่มีเอฟเฟกต์เสียงอะไรเพิ่มเข้ามาเนาะรวมถึงจะมี calling card นะครับที่เป็นโอ้โหสาว biker ขับมาอย่างรวดเร็ว <laughs> รวมถึงตัวละครใหม่ด้วยนะครับผมอย่างเท่แล้วอย่างสุดท้ายนะครับก็คือปืน MK2 ในระดับ Legendary นะครับโอ้โหอย่างเท่บอกเลยว่าเท่มากนะครับแล้วมันจะไม่มีเอฟเฟกต์ skin เขาเรียกว่ายังไงเอฟเฟกต์ยิงนะครับหรือไม่ใช่เอฟเฟกต์ยิงดิก็คือเอฟเฟกต์เก็บ kill นั่นเองนะครับถ้าเรา kill ไปสักประมาณ2ตัวมันก็จะอัปเกรดของมันไปอันนี้ไม่มีนะครับก็จะเป็นรูปแบบพื้นฐานแบบนี้เลยเนาะโอเคป่ะผมขออธิบายเรื่องของปืน MK2 ก่อนละกันนะครับซึ่งปืน MK2 มันอยู่สาย Marksman ใช่ไหมครับแล้วปืนพวกเนี้ยมันจะมี อยู่ 4 กระบอกที่เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับ กระบอกแรกก็ c a r o b o ใช่ไหมครับ แล้วก็ SKS แล้วก็ SPR เนาะ ส่วนกระบอกล่าสุดก็เป็น MK2 นะครับ บอกได้เลยว่าแต่ละกระบอกในนี้เนี่ยคล้ายๆกันเกือบคล้ายกันหมดนะครับ แต่ว่าจะมี SKS ที่มันจะยิงเร็วกว่ากระบอกอื่นพอสมควรเนาะ แต่ MK2 เนี่ยมันจะมีความคล้ายไม่ใช่ความคล้ายดิวะ MK2 c a r o b o แล้วก็ SPR เนี่ยมันเหมือนเป็น sniper ย่อมๆเลยนะครับ แต่ผมจะอธิบายแบบนี้นะครับว่าทำไมช่วงนี้ Marksman ถึงเล่นยากเนาะก็คือ Marksman นะมันจะเป็นคล้ายๆกับ sniper นะครับ แต่มันจะเป็น sniper ที่สามารถไม่ติด scope ก็ได้นะครับ ซึ่งปกติเป็น sniper พวกนี้นะครับ เวลาที่เราแต่งอาวุธไปแล้วเนี่ย เราไม่สามารถถอด scope ได้นะครับ หรือว่าเราแบบเล็งยิงปกติโดยไม่ใส่ scope เนี่ยไม่ได้นะครับ scope ที่ใกล้ที่สุดก็น่าจะเป็น Tactical Scope Scope 4 หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวเราไปดูดิ อ๋อ ก็จะเป็น scope 3 นะครับ ที่ใกล้ที่สุดเนาะ แต่เมื่อกี้ผมกดผิด ไม่นะ กดไปใช้ปืนเฉย และปืนสาย Marksman นะมันสามารถถอด scope ได้ครับมันมีความโกงตรงที่ว่าเราสามารถยิงแบบไม่ติด scope ได้ครับ แล้วมันซูมเร็วมาก ยิงแบบใกล้ได้ดีมากๆนะครับ แต่บอกไว้ก่อนว่าคนที่เล่น sniper มาก่อนแล้วมาเล่นปืน Marksman มันจะมีความยากอยู่อย่างหนึ่งครับก็คือเราจะไปปรับความไว setting ความไวอ่ะคือมันจะเป็นความไวเดียวกันเว้ยปกติผมจะเล่นคูณ8นะครับโดยที่ไม่ได้ใส่ scope เลยนะครับมันจะเป็นคูณ8ของ standard sniper นั่นเองนะครับแล้วอันเนี้ยมันอยู่ในสาย sniper จริงๆด้วยครับคือเวลาผมปรับ gyroscope อ่ะมันจะอยู่สักประมาณ 4 5 6 อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับความไว sniper scope เนาะแต่ว่าพอมาเล่น MK2 อ่ะผมต้องไปปรับความไวของ gyroscope sniper เนี่ยมากขึ้นครับเพราะว่าอันนี้มันเล็งใกล้ความไวมันไม่เท่ากันผมก็เลยต้องปรับไปปรับมานะครับแล้วบอกได้เลยว่าใครที่เล่นแบบ sniper แล้วย้ายมาเล่น Marksman แรกๆเนี่ยบอกได้เลยว่าเล่นยากมากครับและที่สำคัญเนี่ยระยะหวังผลของมันน้อยนะครับมันจะเน้นในการยิงระยะกลางซะมากกว่านะเวลาผมเล่นจริงๆเนาะแล้วที่สำคัญนะครับยิงไม่ตายบ่อยมากโคตรหงุดหงิดครับมันไม่ได้แรงเหมือน sniper ผมบอกได้เลยว่าถ้าไปใช้ sniper ก็ใช้ sniper ดีกว่าไม่ต้องมาเล่น Marksman นะครับ อันนี้บอกไว้เลยย้ำไว้เลยนะครับและช่วงนี้ SMG แม่งโคตรมาครับแล้วโดนยิงระยะใกล้เนี่ยบอกได้เลยว่าจอเด้งขึ้นฟ้าแน่นอนนะครับถึงแม้ว่าเราจะใช้ของแต่งที่ช่วยลดการกระตุกเมื่อถูกยิงนะครับยังไงมันก็แบบช่วยไม่ค่อยได้อยู่ดีนะมันก็ดีดนะครับแล้วเวลาที่ผมบอกไปนะครับใช้ของแต่งที่ลดอาการกระตุกเมื่อถูกยิงอ่ะมันก็จะซูมช้าอีกโอ้โหทีนี้เลยครับผมไม่อยากจะใช้เลยแต่ว่า skin มันสวยไงก็ต้องของมันต้องมีนะครับ <laughs> และของแต่งเนี่ยผมก็จะแต่งประมาณนี้นะครับแล้ววันนี้ผมก็จะไปเล่นให้ทุกคนดูว่าทำไมมันถึงเล่นยากเนาะโอเคป่ะทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดูเลยดีกว่าครับ let's go เฮ้ยเพื่อนพอดีอยากเติมเกมเปย์สาวอ่ะมีร้านดีๆแนะนำไหมอ่ะนี่ไงล่ะ Over Top Up ร้านเติมเกมชั้นนำสะดวกรวดเร็วปลอดภัยเพียงแค่ 3 ขั้นตอนง่ายๆ 1. เลือกแพ็ค 2. โอนเงิน 3. ส่ง ID ให้ทางร้านเติม
เฮ้ยทำไมมันง่ายจังเลยอ่ะ
ใช่ไหมล่ะเพียงเท่านี้ก็รอ CP เด้งเข้าตัวได้เลยหากใครสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เสียงเกมไม่มีอีกแล้วประทานโทษทุกคนด้วยนะครับเฮ้อเอาละครับลุยกันเลยดีกว่าทุกคน <laughs> มาดูกันว่ามันจะเล่นยากหรือเปล่าแต่บอกไว้ก่อนว่าผมเล่นในโหมดปกตินะครับแต่ว่าอะไรล่ะแต่ก็จะมีคนบ้างนะครับผมไม่กล้าไปลง rank จริงๆ rank Legendary ยิ่งตึงๆอยู่โหไปสู้โคตรลำบากครับ โอ้โห โอ้โห โอ้โหตายผมไม่รู้ดิถ้าใครที่ฝึกแล้วโหดก็โหดได้นะครับบอกไว้ก่อนแต่ผมอ่อนซ้อมปืนนี้มากมันแทบจะไม่ได้เล่นเลยดีกว่าครับแล้วความไวผมก็ยังไม่ค่อยชินนะดูดิ โหเวลาเล่นก็ยากจริงๆนะครับ เอาดิมันก็ได้อยู่มันก็ได้อยู่ <laughs> แต่มันเล่นยากจริงๆครับแต่ skin น่ะสวยมากผมรอวันที่คาโลโบแบบคาโลโบอะไรล่ะ Marksman เนี่ยเล่นได้ดีขึ้นนะครับผมน่าจะกลับมารีวิวให้ทุกคนดูอย่างแน่นอนแต่ตอนเนี้ยน่าจะยังไม่ใช่ครับดูดิ ถ้าผมเล่น snipe อ่ะมันตายกันไปหมดแล้วเนี่ยจริงๆ เอ้ย โอ้ยคือมันมีกระสุนของ MK2 เอ้ยไม่ใช่กระสุนดิถ้าไม่ใส่อีกแล้วโอ้เป็นอะไรเนี่ยไม่ได้ทำคลิป2วันลิ้นพันเฉยก็ถ้าไม่ใช้ magazine ของเจ้า MK2 นะครับมันก็ จะยิงตายง่ายกว่านะครับเพราะว่ามันจะมีเขาเรียกว่ายังไงอะ คูณ damage ร่างกายไงเราสามารถยิงจุดไหนก็ได้โอ้โหจอโคตรเด้ง มันสามารถยิงจุดไหนก็ได้ มันอาจจะตายได้ดีกว่าผมอธิบายไม่ถูกครับตัวคูณร่างกายก็คือเวลาที่เรายิงอกอะไรแบบเนี้ย เห็นปะมันก็จะตายในนัดเดียวใช่ไหมครับแต่ถ้าเรายิงตรงสะโพกอะไรแบบเนี้ยมันอาจจะ2นัดครับเพราะว่าตัวโอ้โหจอโคตรดีด ก็เพราะว่าตัวคูณร่างกายของมันเนี่ย มันลดลงครับมันก็เลยแบบไม่ค่อยตายนะแต่ถ้ามันได้เพิ่มคูณร่างกายมันก็จะอาจจะตายได้อะไรแบบนี้นะแต่ว่าผมใช้ magazine ที่ ช่วยในการเล็งเร็วขึ้นแล้วก็ระยะ damage หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ข้อเสียก็คือตัวคูณร่างกายไม่ค่อยมีครับเราต้อง ยิงหัวยิงอกแล้วมันไม่โดนมานะเฮ้ย แล้วมันไม่โดนได้ไงนะผมยังงงอยู่เลยเนี่ย <laughs> โอเคครับผม เล่นอย่างยากเลยใครที่เล่นแล้วโหดๆเนี่ยไปลง rank Legendary เนี่ยเอาคลิปมาฝากด้วยนะครับอยากดูมากๆ แต่ก็ต้องฝึกกันแหละเนาะปืนเนี้ย แต่ผมคนนึงอะขอไปฝึกไปเล่น snipe ดีกว่านะครับ <laughs> ยิงไกลก็ได้ยิงใกล้ก็มันโอ้โหจบแล้ว Marksman นายจะเกิดขึ้นมาทำไมแต่อาจจะเล่นได้ใน รูปแบบของการยิงรัวๆทุกคนยิงดักอะไรแบบนี้เพราะว่ามันใช้ magazine อันเนี้ยมันยิงได้เร็วมากนะครับ โอเค แต่ถ้าฝึกแม่นๆแล้วก็เล่นกับปืนนี้ตลอดเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะโหดขึ้นนะครับ โดยที่เราจะชินปืนมันเนาะ แต่ตอนนี้ยอมรับตรงๆว่า ความไวของผมเนี่ย ใช้ไม่ได้เรื่องเลยโอเค ความไวไม่ค่อยชินเลยครับ เอ้ยโอ้โห สุดยอดไทยเลือกตอนนี้ถ้าใครอยากจะไต่แรงนะครับ QQ9 กับ QXR ครับอย่าไปใช้เลย Marksman ขึ้นยากแน่ครับ โอเค แต่ผมก็อยากจะท้าทายตัวเองเหมือนกันนะแบบเล่น เห็นปะ burn โคตรโคตรเร็วเลย โอเค เมื่อกี้พูดไม่จบคือผมอยากพิสูจน์ตัวเองว่าผมจะเล่น Marksman จนกว่าจะขึ้น Legendary เนี่ยได้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอ้ดูดิ เอ้ย เวลามันไม่ตายในนัดแรกเนี่ยโอ้โห fail เหมือนกันนะครับ รู้สึกว่าตกใจอ่ะเอ้ยไม่ตายอีกแล้ว เอ้ยมัวไป มัวไปเอาเฮ้ยไม่ใช่เพื่อนเหรอเนี่ย เอ้ยบอทโดนแฟดว่ะ โอเค โอ้โหสองนัดอีกแล้วมั่นใจว่ายิงอกเลย แต่ไม่ตายครับ อ๋อ ยิงอกก็ไม่ตายโอ้จบและชีวิต โอเคชอบพันครับ พยายามสู้ต่อไปเฟรมไคเซอร์ อือ อือ เมื่อกี้เอ้ยได้อยู่เว้ย เอาเรื่องอยู่ มาดิ ต้องสองนัดโดนเนี่ย โอ้ โหถ้าลง Legendary ผมบอกได้เลยว่าโดนสวนทีมีเหวอครับโอ้โหมันต้องยิงหัวว่ะ ใครมันจะโหดอะไรขนาดนั้นยิงหัวทุกตัวอะไรอย่างนี้หรอ ไม่ไหวจริงๆครับแล้วผมก็ลองติด scope แล้วนะครับติด scope มันก็โอเคนะแต่ว่า ถ้าไปผม ลองไปลง rank ดูแล้วนะครับแบบติด scope เล่นเหมือน sniper แล้วไปเล่นด่านวางระเบิดอะไรอย่างงี้เนาะมันก็พอเล่นได้นะครับแต่เวลาถ้าไปวัดกับ sniper เขาจริงๆเนี่ย มันก็ลำบากอยู่นะครับเนี่ยขนาดยิงในระยะนี้มันอาจจะไม่ตายอะไรอย่างเงี้ยมันก็ลำบากนะครับ โอ้ เอ้า ได้อยู่ มันต้องเล่นแบบสายวิ่งยิงกันนะทุกคน แต่ข้อเสียมันคือมันมีของแต่งที่มันซูมเร็วอะแล้วมันจะเดินช้าข้อเสียมันคือตรงนี้แหละ โอ้ย โอ้โหไม่ทันครับ โอเคตอนนี้แต้มก็ใกล้เลยครับ ใกล้จะจบเลยอยากปิดฉากว่ะขอยิงรัวๆตรงนี้ดิ ไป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 ไม่ติด scope ก็ยิงยากนะครับผมจะพยายามเล่นแบบยิงระยะใกล้ไง โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปลุยต่อกันอีกตากันเลยดีกว่าครับ let's go โอ้โห ด่านโคตรใกล้ ด่านนี้เลยครับบอกเลยเลยว่าวัดฝีมือการเล่นของผมแน่นอนไป อย่าไปหยอง นี่ไงล่ะ โอเคต้องยิงแบบคอเลยเหรอ โอ้โหได้อยู่ได้อยู่ไม่ถึงว่ะ มาเลยครับ โอ้ไม่ได้อีกแก เซ็งกับเวลาที่มันยิงแล้วมันไม่ตายเนี่ยโอ้โหไม่ไหวเลย มารีวิว skin หรือมารีวิวความหัวร้อน <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เก็บสะสมนะครับไม่ได้มาเล่นจริงๆหรอกตีล่ะไม่ตายอ่ะ โอ้ย โอ้โห ตายดิแบบเนี้ย นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะลูกซองเหรอ เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะ <laughs> แต่ว่าต้องอุ้ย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  เอาลงแล้วเหรอ เอาไม่เห็นลงนี่หว่า เอาเฮ้ยนี่ไง ได้อยู่ได้อยู่ทุกคนถ้าฝึกแบบเก่งๆนี่บอกได้เลยว่าโคตรเท่นะครับการเล่นปืนเนี้ย <laughs> แต่ผมขอไปฝึกดีกว่า ช่วงนี้ติดเล่น BR อยู่ เอ้ย เอ้ยโอ้โหไม่ทัน โอ้โหไม่ทันสักตัว ให้ตายเถอะ เฮ้ยเหมือนมันก็เล่น marksman หรือเปล่าโอเค เอาเฮ้ย เดาใจยากจริงๆบอทเนี้ย ไหนวะเฮ้ยฝั่งนี้วะ ไอ้น้องไปไหนจ๊ะไอ้น้องไปไหนจ๊ะสองตัวรวดเนี่ยครับทุกคนถ้ามันยิงได้มันก็ยิงได้นะเว้ย แต่มันก็ยากอยู่ดีอะ ตีละอุ้ยไม่โดนว่ะ ตีละตีละ ไอ้ซองเหรออย่านะ ซองอย่าหือหานะจ๊ะ นี่ล่ะจะวิ่งมาชาร์จเหรอตีไงโอ้ยเอาวะเอาวะเริ่มมาวะโอ้ยไอตัวนี้3นัดเลยวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย อ้าวอ้าวไคโลโบหรือ SPR อะไรเอ้า ผมกดผิดวะดูไม่ทัน มันอยู่ข้างบนว่ะแต่ตอนนี้แต้มสูสีอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะฝั่งนู้นน่ะหาใครไม่เจออีกแล้ว เอ้าไม่ตายโอ้ อยู่ไสอีก ตีละเอาไม่โดนอีกแก ไปเล่นใน BR มันจะไหวปะวะทุกคนอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะเอ้ย เอา เฮ้ยแฟต เอาเลยเว้ยเฮ้ยมาดิโอ้ยเกือบไปแล้ว โอ้โหเมื่อกี้เนี่ยแบบเหมือนหนังสยองขวัญนะครับ แต่ดีนะยิงทัน อะไรแอบไปไหนจ๊ะ โอเคเรียบร้อยครับผม ชนะอยู่ว่ะก็อย่างยากนะครับ <laughs> ยังไงปืนนี้มันก็ยากสำหรับผมอยู่ดีโอเคทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับไว้วันไหนที่ปืน Marksman เนี่ยมันเล่นได้หรือก็เล่นได้ดีเดี๋ยวผมจะกลับมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่รับชมไว้เจอกันใน EP หน้านะครับบ๊ายบาย